สวัสดีครับผม มื้อนี้ไดอีแม่เราอั่นติดๆดับๆ ก็เลยสิมาเบิ่งให้เราครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับนี่ แจ้งบ่เห็นได้หมดบ่ มันจะมีปัญหาอยู่จุดตัวนี้ครับ แต่ว่าเห็นหมดบ่บุ แม่มีไฟบ่ ไฟโคม
ไฟโคมบ่มี มีแต่อันโทรศัพท์เราหูดีแม่
โอ้ เอามาดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่ามีมดบ่ เอาสาวน้อย ยิ้ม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 ใส่กล้องเร็วๆๆๆ จ๊ะเอ๋ <laughs> ถ้าเปิดซ่อมแล้วผมจะเอาตัวนี้ช็อกขาให้เพิ่น นี่มันไต่งอมๆอยู่ พอเลี้ยวเห็นบ่ เอาแจ้งขึ้นบ่ เออ นี่นี่นี่เห็นอยู่เว้ย นี่ มด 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 อันนี้เห็นบ่ครับ มด เนี่ย บัดนี้มันจะมีน็อตอยู่นี่ครับนี่ มันจะมีน็อตอยู่จุดหลุมนี่แหละ
มดหลาย
มดเต็มเลย
มดเข้าไปอันติ
แม่นครับ เอาโทรศัพท์อันนี้คือแจ้งดีแท้แม่ มดเข้าไป ไปกวนหน้าคอนแทคของไอ้ตัวนี้ครับ มันเลยติดๆดับๆ คันมันคานออกมามันก็นั่น ถ้ามันคานออกมาบ่ได้มันถืก
เข้าไปอยู่ปลั๊กไฟแล้วเนาะ
มันถืกบีบตาย มาเบิ่งหูนี่ เบิ่งทางนี้ เอากล้องมาทางนี้มันคักนี่ จ้ะ มันไม่กินน้ำหัว
<laughs>
เห็นบ่ครับนี่ มดเป็นขวยเลย
เออ
โอเค บัดนี้สิจัดการแก้ไขจุดนี้แหละ ติดๆดับๆ อาการเพิ่น นี่เอาช็อกขามัน นี่
อันเพิ่นบอกกล้วยกุกเกกกุกเกกของเจ้านี่ เอ้า น้ำพอก็ว่าสิได้ซักผ้าเลยว่ะ
มันมาหากินน้ำกิน
เมื่อวานนี่กันก็เปิดเราก็ได้ให้ซักฮอดผ้าแต่ว่ามันก็ซักของเจ้า
นี่แหละปัญหาครับ เอาอันนี้มาใส่นี่ แก้ปัญหาได้โดนดีๆได้แม่น เอาหักซ้ำหามเลย
ใส่หัวมัน
บาดนี้ก็สิแกะเบิ่งทางใน พู้นล่ะ
เออเต็มอยู่
เห็นบ่ พู้นล่ะ ห้างเพิ่น
เขาไปเฮ็ดห้าง
เออ มดไต่เต็มเลยบาด ข้อยลืมเอานี่ใส่มัน นี่
ใส่กระเต็มอยู่อัน
แล้วเราก็
เขาก็ได้เอามา
แต่งหน้าคอนแทคอยู่นี่นะครับนี่ อยู่ในตัวดำๆเพิ่นนี่แหละ นี่ มดมันเข้า แค่นี้ก็หายครับผม ปิดแล้วนี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ขอยย้านมันตอดข่อย
แม่ไปเปิดน้ำ โอ้สิ
โอเคครับ เฮาแต่งทองขาวแล้วก็หายครับ อาการแบบนี้